รับแจ้งเกิดทั่วไทย
คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยนะครับและผู้กล้าที่จะมาขอเกิดกับเราในวันนี้ได้แก่ทีมเรียวสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์สำหรับกติกาในด่านแรกก็เป็นอะไรดีครับ
แจ้งเกิดทั่วไทย เรียลสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์
เราจะให้แบบฝึกไถ basic ก่อนครับ basic ของสเก็ตบอร์ดครับ
อ๋อ
นี่ถ้า basic เบียร์ก็ต้องทำได้ดิ
สบาย
จุดเบียร์โชว์
ไหนลอง ครับผมทำไมมันไม่อยู่นิ่งฮะ
ยกซ้ายยกขวาเลยพี่ จ้า
เป็นไงล่ะครับน้องๆไหมล่ะครับแหมถ้ามันง่ายขนาดนั้นเขาก็เป็นทีมชาติไทยกันหมดแล้วล่ะตะเบียเอาเป็นว่ากติกาในด่านแรกทีมเรียลสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์ก็จะมาโชว์การเล่นสเก็ตบอร์ดแบบ basic ให้ชมกันก่อนนะครับลีลาจะสุดยอดขนาดไหนเอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับนั่นแค่ขั้น basic เท่านั้นนะครับฝีมือแต่ละคนนั้นพูดได้คำเดียวว่าขั้นเทพจริงๆเลยนะครับนั่นเป็นแค่น้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะครับยังไม่จบนะครับมาดูกติกาในด่านต่อไปกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม
ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับด่านแรกนะครับเป็นเรื่องราวของ basic
Basic จิ๊บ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 มา
ธรรมดา นี่ basic เนี่ยยืนนี่ขายังสั่นอยู่เลยเนี่ย และด่านสองก็เป็นอะไรดีครับผม
เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเล่นอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ในการเข้ามาเล่นอีก
และกติกาในด่านต่อไปเราจะมาชมการเล่นสเก็ตบอร์ดโดยใช้อุปกรณ์นะครับก็มีหลายอย่างนะครับทั้งเนินทั้งราวเหล็กส่วนลีลาจะสุดยอดขั้นเทพขนาดไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับต้องบอกว่าขั้นเทพจริงๆเลยนะครับมาออกรายการทั้งที่ยังไม่พอแน่นอนนะครับมาดูที่ด่านต่อไปกันดีกว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตบอร์ดแบบหวาดเสียวกันบ้างล่ะครับระดับแชมป์ประเทศไทยไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในด่านเสียวด่านแรกนะครับ
จะเสียวยังไงเหรอ
ต้องลองดูครับเขาก็จะ ollie ข้ามอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ollie คืออะไรอะ
อ๋อ
การกระโดดของสเก็ตบอร์ดมีชื่อท่าว่า ollie ครับ
อ๋อคือ
เอา
take ตัวข้ามไป
และหวาดเสียวแรกก็จะโชว์ท่า ollie ก็คือการสเก็ตบอร์ดกระโดดข้ามคนสองคนที่นอนอย่างที่เห็นนี่แหละครับแหมต้องบอกว่าสเก็ตมันไม่มีอะไรยึดติดกับเท้านะครับเนี่ยอย่างนี้ต้องบอกว่าเสียวสุดๆเลยครับงานนี้หนุ่มเอชพี่ใหญ่ในทีมขอโชว์เองแหละครับเอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ก็ผ่านฉลุยแล้วครับแต่ยังไม่พอนะครับแหมยายเจนนี่ของเรานึกอยากสนุกขอไปแจมด้วยจากนอน2คนกลายเป็น3คนแล้วครับแหมใจถึงจริงๆนะยายเจนนี่ถ้างั้นเราลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นไงล่ะครับผ่านฉลุยเหมือนเดิมแหละครับยายเจนนี่ติดใจขอแจมต่อด้วยและถ้าหวาดเสียวต่อไปยายเจนนี่ก็จะไปแจมกับน้องๆอีก2คนโดยจะนั่งอยู่ที่บันไดอย่างที่เห็นนี่แหละครับและก็จะโชว์เล่นสเก็ตบอร์ดท่า ollie กระโดดลอยข้ามบันไดให้พ้นข้ามนะครับแหม แค่พูดก็เสียวแทนแล้วล่ะครับเนี่ยเอาเป็นว่าเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
มันเสียวแบบไหน
มันเสียวแบบว่ามันเป็นขั้นๆน่ะ
อ๋อเสียวแบบไต่ระดับอ๋อเสียวแบบเป็นขั้นๆแล้วพูดถึงด่านสุดท้ายนี่เสียวสุดๆที่ว่ามันเป็นยังไง
สุดๆมันก็จะมีความยากในส่วนของแบงค์ขึ้นมา
แบงค์ขึ้นมา
ครับผมไม่ทำให้เราพุ่งไปข้างหน้า
ก็คือถือว่าเสี่ยงและเสียวมากๆแล้วใช้คนนอนกี่คนครับผม
ค่ะ
3 คนครับผม
3 คนข้างหลัง 1
เดี๋ ยว
2
ที่เห็นมันสองคนนี่อ๋อไป
เบียร์
อะไร
เราเสียวมา2 ทีละทีที่3นี่อยากให้แกเสียวมั่ง
แหมยายเจนนี่ก็เป็นผู้หญิงตาเบียยอมได้ยังไงฮ่าและด่านหวาดเสียวด่านสุดท้ายหนุ่มเบียก็จะไปนอนหงายกับน้องๆอีก2คนบนเนินสเก็ตอย่างที่เห็นนี่แหละครับแล้วก็จะเล่นสเก็ตบอร์ดขึ้นเนินแล้วก็ ollie กระโดดข้ามคนให้พ้นทั้ง3คนซึ่งต้องบอกว่าเป็นท่าที่ยากและเสี่ยงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมท่านี้น้องฟาร์มทีมเรียลสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์ขอลุยเองนะครับเอาเป็นว่าเรามาลุ้นเอาใจช่วยตาเบียพร้อมๆกันเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงล่ะครับสำหรับความสามารถของทีมเรียลสเก็ตบอร์ดไทยแลนด์กับลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดต้องบอกว่าขั้นเทพจริงๆเลยนะครับเอาเป็นว่ามีความสามารถสักขนาดนี้รายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยปี 5 ก็ขอการันตีในเวทีรับแจ้งเกิดทั่วไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
โหเห็นเล่นเก่งขนาดนี้สมควรแล้วที่ได้เป็นทีมชาติครับ
เห็นพวกพี่เขาเล่นเก่งมากเลยครับผมอยากเล่นเก่งเหมือนพวกพี่เขามาก
และวันนี้นะครับทางรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยนะครับขอมอบเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทครับ
เย้ นะคะ และทางรายการรับแจ้งเกิดทั่วไทยสบายดีทีวีก็มีเกียรติบัตรนะคะมามอบให้กับน้องๆนะคะตัวแทนทีมชาติไทยด้วยนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีเสื้อจากครอบครัวสบายดีทีวีมอบให้ด้วยครับ
เย้
แต่เผอิญว่าเวลาของทางรายการหมดแล้วนะครับ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอยู่กับพวกเขานานๆใน YouTube คลิกดูกันได้เลยนะคะ youtube.com/sabaideetvofficial เจอกันแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเวลาของทางรายการหมดแล้วนะครับพวกเรารับแจ้งเกิดทั่วไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย